ครับอันนี้เราบุก
เอามาเลยก็เกิดลายใช่หมอ
ครัวลุงพลนะครับ
สูตรน้ำนี่เขาเฮ็ดนั่นเขาเฮ็ดสูตรน้ำโกงเลย
โอ้มันเอฟสูตรน้ำโก้
ครัวใครปะ
อะแกงปลา
เอาเลย
แกงปลา
อ๋อ อ๋อ นูจะโชว์ฝีมือเองนะครับ
แม่นโอ้ย
หน่อไม้ก็ไปหามาเอง
เดี๋ยวเอาไปตู้กิโลจ้ะ
ตู้เย็นตู้เย็นไม่จ้า
คือคิดเอาไว้
พี่โคกตำแจวเนาะ
หื
เออเอามาพี่เนี่ยเอาอย่ามาขีดนี่เดี๋ยวมีดนี่เฮาบ่ลื่นอยู่นี่
โอ้หมอนี่อเนกประสงค์เลยว่าทั้งทอดทั้งต้ม
ก็อันนั้นเลยได้หมดเลย
ได้ทุกอย่างเนาะ
เออได้ทุกอย่างทอดก็ได้ต้มก็ได้
โอ้ก็เฮาแกงสมอกระทะเฮาก็ยังได้
แกงก็ได้
ต้มก็ได้
ต้มผัดแกงทอด
แกงทอดได้หมดเลย
อ่ะเข้าไปเข้าไปถ่ายเลย
เป็นหม้ออเนกประสงค์
ปาดครึ่งใช่ไหมโนโนปาดครึ่งเหรอ
อันไหน
หรือว่าจะเบิดตูเลยบ่
เออป้าป้า
ตัวเลย
ปลาหามาแต่ไสนี่
ป้าซื้อเมื่อวาน
อ๋อ
อืม
เขาแห่บ้านเอาหมู่บ้านเด้ในในหนองอะ
อยู่ไสตลาดเตางอยบ่
จ้าจ้าเอากล้องให้ย่าหน่อย มันบ่เห็น
คือสักอยากสร้างภาพแต่
กล้องกล้องกล้องย่าข้างหลังให้หน่อยอืมเพราะว่าถ่ายมันเพราะว่ามันไม่ได้เข้าครัวแต่เหิงแล้ว
อืมเข้าครัวเนาะ
อ่าไม่ได้เข้าครัวแต่นานแล้วเลยอยากถ่าย
ไม่ได้คลิปเข้าครัวเลย
อ่าอยากจะคลิปกล้องครัวนุนี้
โอ้พี่เครือเด้นี่สุดยอดเด้นี่
เอาเลย
พี่โจพี่โจพี่โจ
อันนี้
พี่ใส่แล้วลงไล่ให้นะชั่วโมงเลยบ่
มันไม่ได้อันนั้น
นอหยังเว้าหยังก่อนลง
เอาเป็นโตแล้วบอกพ่อครัว
ตัวเลยครับ มันจะเป็นมันที่เปื่อยมาไม่นั่นหรอก
เออ
ใส่อ๋อออกแล้ว
เอาเอาขี้เอาอะไรมันออก
ถ้าบอกนี่ขมเลยเนาะ
แม่
แงะครับ
นี่นะครับพริกลงไปแล้ว ถ่ายการทำอาหารต้องดูใกล้ๆเนาะ โอ้เดือดไว้เดี๋ยววะ
เดือดไว้บ่
มันเป็นเทฟลอน
ฟดบัวบัวหรอข้างล่าง
เอาผักอันอื่นไหมนุ
ผักนะก็ใส่ได้ผัก
บ่เอาไม่เอาบ่ไม่อันนี้ผักเน่าบ่เอาบ่
บ่เหลียไปใส่ผักเน่า
อ๋อยาโนบันตุคือ
โอ้ยบ้านจะใส่บ่
ซื้อ
บ่ใส่เดิบ้านอันนั้นมันแกงพวกพวกแกงเปิดแกง ไม่ได้ใส่จ้า
บ่
โอ้
ห้าวของเธออย่าซื้อ
ไม่ซื้อ
อืมไม่ซื้ออะไรก็ย่า
เสือมีเซอร์
ฝาอันอยู่ใส่วะ
ฝามันมีได้
เดือดแล้วนุอ้าวปิดแล้ว
จบแบบเท่ๆ
อืมมันร้องเพลงใช่ไหม
ย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำน้อง
นี่ลูกคอ
ครับโห
ลูกคอสิบชั้น
เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม
สั่งตรงมาจากวังเยี่ยม
ผูกแขนส่งเธอ
ลองเพลงนี้วะเนี่ย
ดีใจน้ำเด้อ
มืองานแต่ง
ให้เย็นให้ซุ่ม
ได้ได้สี่หมื่น
จบแบบเท่ๆไป
สี่หมื่น
แสนเนาะ
แบบหนุ่ม
อ่าได้เป็นแสนเลยเหรอ
สี่หมื่นเนาะ
ๆนายสิคลุม
ได้สี่หมื่นสี่หมื่นสอง
หัวใจ
หนูร้องเพลงม่วน
สลาย
เสียดายด้วยว่าได้ทายน่ะมาก่อน
เขาร้องเพลงกัน
เหรอ
สิ่งสุดท้ายที่อายขอ
อันที่อันนัดไปท่ายหายนะบอก
ไปร้องยามคนอยู่น้อยเนาะคนอยู่หลายบ่ร้องแหม
ขอร้อง น้องสาว อย่าฟ้าวทิ่มอ้ายได้บ่
เพราะว่าไปถ่ายค่อยไปถ่ายให้ย่า
อ้ายยังบ่เข้มแข็งพอ
แล้วย่ามีคนถ่ายให้เนาะ
สิก้าว
อ่ามีคนถ่ายให้
ต่อไปลำพังอิหยังอีก
อ้าวก็มีคนถ่ายให้เงินวันนั้นน่ะ
ดูแม่น
แอดมินแอดมินย่าชิ
ย่าเอามีคนถ่ายให้ แอดมินย่าถ่ายให้
ไปเอาผักอีตูมาเด็ด
เออไปกระทุ่มไปเอาก็ว่าซื้อๆก็ว่าซื้อๆเนาะ
ไปเดี๋ยวนี้ อืม หัวใจอ้ายนี้บ่มีแผนสำรอง
เอาบ่ท่านได้เอาปลาลงบ่
อย่าง ให้มันเดือดก่อนนะให้น้ำมันเดือดบกบกบกจักรอบก่อนแล้วค่อยเอาปลาลง
มันสิข้าวเนาะ
มันจะคาว เอาลงเอาก็ปล่อยไว้
ถ้า
แล้วก็ทาน้ำเดือดอีกเทื่อนึง
สองเดือด
ก็จังเอานั่นลงแมน
เดือดที่สองผักลง
มันจะได้ไม่คาวครับผม ถ้าเอาลงตามนี้มันก็จะคาวครับผมคาวเดียวหมด
คือเราอั่นเอาหมูสามชั้นลงมา
แม่นก็คือพวกนั้นพวกเอาเนื้อสัตว์ลงมันต้องให้น้ำ
อ่า
จัดๆให้มันโคตร
ดับข้าวดับข้าว
ล้างน้ำไม่ส้ม
เออ
โอ้อย่าให้แล้วอย่าให้แล้ว
มันคู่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 เฮ้ย
อะไรอย่าอย่าคุ้มอะไรอย่าได้คลิปอะไร
ให้ออกคลิปเลย
ให้ออกคลิปเลย
ให้ให้
มันยังอยู่สิเจออันยังดอก
บ่อนอันมือเขาเนาะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่กันมาคุ้มข่อย
มาแม่บอก
ลุกเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ลุกกับบ่เศร้าเอาเลยอู้ละนายคน
บุกถึงที่นอนวะ
บุกแล้วเราเปิดมาเราก็ห้อง
โอ้ยหนูเอ้ยไก่ก็ผมมีได้เอาเบิ่งเอาเสื้อลายบ่
เอาเลยเดี๋ยวสิบอก มันแซ่บเนาะหน่อไม้ส้ม
ปลาเสื้อลายปลาเลือ
เจอเลย
ต้องล่างก่อนบ่ต้องล่างก่อนบ่
โอเคนี่ละเอาดีมันแซ่บอีหลีเดะบ่ค่อยได้มักกินบ่ได้ค่อยมักกินเด้อตอนปลา
ตอนปลาน่ะบ่
แม่นปลากดปลาสะแยงแซ่บใส่แกง แต่ว่าคันปลานี่คันปลาไข่
อืมไข่หอนบ่ไข่
ย่ากี่นาทีย่า
ฮะ
ของย่าแปดครึ่งแล้ว
แปดครึ่งแล้วบ่ป้าบนี้มันตะสต็อปแมนจ้ารอให้มันเสร็จก่อนค่อยเอาอีกนาทีหนึ่ง
เอาตั้งไว้นี่เนาะ
อ่า
เพิ่นว่าให้นุตำโลดเด้อแม่เฒ่าจะว่า
นู่เมานู่
โอ้ยข้อยตำบ่แซ่บ
แม่แม่ถามเพิ่นเฮ็ดหยัง
แม่เฒ่าใด แม่เฒ่าปล่อยบ่
โอ้ตายบัดนี้
ตรงนี้ปลาลงแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ย
อืม
โอ้ย
โอ้ย
กะเพราบ่
บ่จ้ามัน
มาคิดเพิ่นนี่แหละ
มาคิดจ้ามาคิด
ไม่เขาต้องเรียนมาคิด
บักพริก
บ้านข้อยเอิ้นบักพริกบ่ได้เอิ้นมาคิด
ผู้ไทยผู้ไทย
ผู้ไทยเอิ้นมาคิด
จะเริ่มอีกหน่อยนะ
อันที่พี่
สิเหลือพี่ดิ
อืม
เป็นจั่งใดก่อ
โอ้ยมีไหวอยู่นี่
บักพริกบักพริกหอม
ต้องเอาเอเวอรี่ชาร์จมาควบเดียวเลย
คือหยัง
ที่มันฝนมีดไงอู้ก้อนเมฆเบิดเหรอ
ไปไทยหยังไง
ทำแล้ว
คือหยังทำแล้ว
เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง
เอาอันพะโล้หน้ามาน่ะบ่
บ่ทำแล้ว เดี๋ยวจังเถอะเบิ่งอยู่
ไทยจักนาที
ถ่ายไปเรื่อยๆยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดวิเท่ากับหนึ่งวิของคลิปปกติ
เอาทำไมส้มลงก่อนเหรอ
เสียวลงช่องบ่เนี่ย
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเอาลง ให้มันน้ำมันเดือดก่อนถึงจะเอาลง
ฮะเสียวลงช่องอยู่บ่
แต่เรื่องเทื่อก็สิตัดต่อใส่
มันเป็นของ iOS บ่
แม่นบ่ได้เบิดซุอัน
ไทยหน้าปูบ่
แม่น
เอารอชมนะครับ ตรงนี้จะมีภาษาอังกฤษเรียกว่า time lapse แต่ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ก็มาคุยกัน
ให้ดาวให้แน่ว่าหันมาบอกซิ่งหน่อยว่าน่ะเขาจะไปซื้อของแล้ว
จ้า จ้าไข่ดาว
กระทะใหญ่เลยวะ
เอ๊ะกระทะนี้เอากระทะนี้
บ่กระทะนี่มันบ่มุนทอดไข่ดาวบ่.